การจัดการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทมรดกโลกทางวัฒนธรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โรงเรียนบ้านสาครพัฒนาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่
เอา หอนางอุตสาหอนางอุตสาก็จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เคยรู้เรื่องไหม ยังมีอันไปก่อน อ่าเป็นมรดกโลกแห่งที่สองในจังหวัดอุดรธานีแห่งแรกก็คือไหนครับ บ้านอะไร บ้านเชียงแห่งที่สองก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ทางไหนครับอ่าทางวัฒนธรรมและสองมรดกโลกทางธรรมชาติอ่าเดี๋ยววันนี้คุณจะไปดูพานักเรียนเข้าไปดูมรดกโลกทางวัฒนธรรมเป็นมรดกโลกของไทยที่เพิ่ง มีมาใหม่ใช่ไหมครับที่ประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับมรดกโลกทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ อ่าวัดลูกเสือก็จะมีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ใช่ไหมครับประกอบด้วยหินสองก้อน
นี้ได้บูรณะตกแต่งแล้วแต่ก่อนมันจะไม่มีตรงนั้นหรอเห็นไหมลูก มันจะไม่มีอะไรนะพี่แป๊กอันนี้ เห็นอิฐเห็นอิฐไหมด้านข้างแต่ก่อนมันจะไม่มีแต่เขากลัวมันถล่ม ก็เลยสร้างขึ้นต่อมา นางอุตสาก็อยู่นั่นสมอยหันเห็นมันน่ะเป็นพึ่งมาขนาดเป็น เยอะนางอุตสาก็อยู่นั่นแหละก็จะลอยกระทงเสี่ยงทายรู้จักกระทงบอก เออกระทงหง เพื่อ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท